กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็คือขึ้นมาแต่บ้านตุ้ยๆ เนาะ และฝนตก ล่าสุดฝนตกพี่น้อง ฝนตกใส่หน้า 2-3 เม็ด หว่างขี่รถขึ้นมาหั่นเนาะ เป็นข่าวดีนะจ๊ะ ฝนตก 2-3 เม็ด ตอนนี้ก็คือขึ้นมาฮอดร้านสาวแสงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ตะกี้ว่าสิขึ้นมาเปิดร้านซอยนาง โอ้ย แดดว่าแม่นซ้อมอยู่นรกพี่น้องเอ้ย จนสิไหม้จนสิเปื่อยจ้า โพดว่าแดดโพดโพเนาะ แต่ก็คือตอนนี้ก็คือ เข้ามาหากินปิ้งอะไรยังไงของนางเนาะจ้ะ ไปเบิ่งหน้าตา มีอะไรบ้างวันนี้ มาจ้ะพี่น้อง ควันกลมกล่องว่าแม่นเพิ่นลงเตานะจ๊ะ
วันนี้ลม
เอาไม่ไหม้นะ
วันนี้แม่ค้าจะไหม้แล้วค่ะตอนนี้
จ้า
อากาศก็ร้อนไฟก็ร้อน
จ้า จ้า สบายดีจ้า
เปิดร้านแล้วเด้อทุกคน
เปิดร้านแล้วจ้า
เด้อจ้า
อันนี้คือของหนูอาจเองนะจ๊ะ ยังบ่ทันได้กินข้าวจ้า ให้อีอัน
อยู่จนค่ำจนมืดก็บ่กินข้าว กินข้าว
เอามันบ่อยากเฮ้ย ฉันละห่างท้องมากินปลาหมึกอย่างดี เพราะว่าเบิด หมายความว่าแนวใดเนาะพี่น้อง
มันละซองไม้วะ
<laughs> เห็นบ่จักพันไม้นี่มันเป็นอะไรบ่
โอ้ย ซื้อมา 2 โล
ซื้อมา 2 โล
แม่น
เนาะ ปลาหมึกกะแพงพี่น้องเอ้ย ขนาดว่าค้างซื่อๆ ฮอดแสนแล้ว
ปีกายนี่นะ 50,000 ปีนี้นะ 85
85 สั่งกับซี้นหมู
แม่น
โพด สั่งกับซื้อซี้นหมูพู้นแหล้ว
ซื้อมา ขนาดนะ กำไรมันก็บ่ค่อยสิได้เด้ แทบสิบ่มีเลยนะ
หากขายพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจะได้จัน ลูกค้าถามหาเฮ้ย
ถามหลายดี
กะขายแต่ว่า
กำไร 5 บาท 10 บาท
5 บาท 10 บาทกะขายพี่น้องเอ้ย
ใช่แล้ว
เอาลูกค้าจ้ากำไรว่าทีหลังจ้า นะ ของฝนก็มิดม้อย มิดม้อย บัดขี่รถมาเบิ่งหนึ่งนี่ เพราะว่าฝนตก ตกแล้ว
เอาอยู่ไส
ฉันขี่รถมานี่ปอกแป๊กใส่หน้าฉัน
ไม่เหี่ยวจักจั่น
บ่แม่นจ้า สิมาหาเหี่ยวจักจกจักจั่นหยังก่อน
เอาพายุมามื้ออื่นได้
เอามันมาก่อนเลยเด้
พายุฤดูร้อนนะคะ
พายุ เฮ้ย อันนั้นวิญญาณฝน
เตรียมเก็บลูกเห็บจ้า พรุ่งนี้เตรียมกระคุเด้อ เฮ้ย กระคุ มาเก็บอยู่ฮ้านเองเด้อ
อยู่เฮือนกันบ่มี
มาเก็บอยู่พี่
เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องจ้า พายติ๊บข้าวมาหากินข้าวอยู่พี่นะจ๊ะ
ลูกค้าก็เตรียมพร้อม
มาบ้านทำกันได้มาหรอ
ยัง
ติ๊บข้าวน้อยห้อยศอกมาเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย ฉันพายติ๊บข้าวมาทุกวัน
คือ
พี่น้องก็สิว่าเฮ็ดนาบักหลายหนึ่งกะบ่มีข้าวมากินเนาะพี่น้อง ก็ถือมาแต่ว่าจังนั้นหมู่สิเว้า อันนี้บ่แม่นของฉัน <laughs> เธออย่ามากินใส่ เออ นะ อยากขายบ่
อยากขาย โอ้โห อุตส่าห์บ่ปาก
ข้าวน้อยฉันก็ถือมาอย่างดี อันนี้คือปิ้งนมหมาหมูจ้า <laughs> ปิ้งนมหมูจ้า แล้วก็ยังเหลือแต่ปิ้ง ยังเหลือแต่นม แล้วก็ลูกชิ้น แล้วก็
ก้นไก่
ก้นไก่จ้าพี่น้อง ยังเหลือส่ำเนี้ย ตั้งใจว่าสิมากินปลาหมึก ผัดว่าเปิดมานี่เบิดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็คือสิหาปรุงแต่งเองนะจ๊ะ บ่ได้ว่าเด้อ เออ เอาผักอันนั้นบ่มีบ่เฮ้ย
ผักอันนั้นบ่มี
โหระพาน่ะ
ปรุงนำบ่ทัน แต่ว่าเวลามันเข้ากันเนาะ
ว่าแล้วก็ยังมันแซ่บ ฉันสิใส่ถ้วยนะจ๊ะ
ใส่เลย
ปรุงแต่งเอาเองเด้อพี่น้องเด้อ ถ้วยนี่แหละ เหนียนกระซ่างมันถ้วย
อีกหน่อยมีควัน
เอาสุกๆนะ อย่าเอาไหม้ๆนะ
แตงทั้งสองแผ่น
จ้ะ อ๋อ ลายสำเนีย
เผ็ดจัดจ้านด้วยนะ
อันนี้ได้
ดูมือให้ทำ
ไข่
ทำเอง
ผักหอมหาย ผักหอมหาย
ผักหอมหาย
ไม่พออะไร
เปิดแบบบ่ครบ
ใส่สิผสมเอา
เปิดแบบบ่สมบูรณ์
เปิดแบบบ่สมบูรณ์ ให้เจ้าของฮ้านน่ะยังบ่ได้มา พี่น้องเอ้ย ไปบ้านสีเขียวพุ้น แต่เช้าพุ้น
เพิ่นเมื่อวานเพิ่นว่าหยังนะ
เพิ่นว่า
จัก ให้เปิดถ่าแล้ว
เออ เปิดถ่าสิไปอันคราวหนึ่ง
ซอยเวียก
ซอยเวียกคราวหนึ่ง ให้คุณแม่ไปเปลี่ยนว่าบ่ได้ เพราะว่าคนไปนำกันตั้งแต่เช้า
ไปนำกันเบิด โอ้ ควันมากเลยครับทุกคน
จ้ะ
ลมควันทั้งแม่ค้าทั้งอาหาร
นะจ๊ะ ก็อยากแดดอยากหยังอยู่แล้วเนาะ
มื้อนี้คือแดดส่องวะบัดนี้
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ยับไปทางผมเฮ้ย เฮ้ย ยับ อ๋อ
เนาะพี่น้อง เออ เบิ่งเด้อจ้า ควันกุ้มกอง กุ้มกอง เฮ้ย แดดไหม้แดดจี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย บรรยากาศเนาะพี่น้อง แห้งแล้งเสียเหลือเกิน ปิ้งปิ้งเด้อ
ถ้าฝนมื้ออื่น
ถ้าฝนพี่น้องเอ้ย ว่ามื้ออื่น พังเบิ่ง แหกตกแล้วกะปีกะป่อย ลูกค้า เอามาแหน่จัก 100 จอกว่าซั่น
ฮัลโหล
ขายดิบขายดีพี่น้องเอ้ย
ฮัลโหลเจ้า
นะจ๊ะ
ฮัลโหล
มากินปิ้งพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปติดจักจั่นก็บ่ได้ไปจ้ามื้อนี้นะ
เปิดฮ้านนี่อยู่ผู้เดียวมื้อนี้นะ
บ่ได้มีผู้ไปส่งให้เธอเด้อ มื้อวานนี่ฉันไปก็บ่ไปเด้อมื้อนี้เด้อ
เปิดพื้นที่นี่
มาพี่น้องไปกินจ้า
เดี๋ยวทิชชู่ก่อน
มาพี่น้อง กินข้าวจ้า ข้าวเที่ยง เขาเอิ้นกินแกงหน่อไม้อยู่ แห่งบ่กินนำเขา บ่อยาก มากินอันนี้โดยเฉพาะ ซื้อติบข้าวมาอีกแล้วพี่น้อง
อยากของหายากมาแล้วก็บ่มี
เผ็ดบ่เฮ้ย ผักหอมหายเนาะมื้อนี้เนาะ
มีข้าวผสมประกอบด้วย
มื้อนี้เครื่องบ่ครบพี่น้อง
เปิดแบบไม่สมบูรณ์แบบ
จ้า
พอบ่นี่
จ้า มาลูก
ลูกค้ากินให้อร่อยด้วย
จ้า น่าจะเผ็ดอีหลีเด้อเนาะเฮ้ย
ฮะ
แจ่วนี่จะเผ็ดอีหลีเด้อเนาะ
เผ็ดอีหลี เขาบอกว่าคันบักพริกเผ็ด เจ้าของสวนด่าเก่ง
อีกหรือบ่ เกี่ยวกันบ่
เกี่ยว ผู้ใดด่าเก่งๆ เขาให้ไปปลูกบักพริกเด้อ
เนาะเฮ้ยเนาะ เออ
จังเผ็ด
เนาะเฮ้ย เปิ้นกุ้มๆ เนาะเฮ้ย ง่ายกุ้มกล้องเนาะเฮ้ย เข่าๆ กันเบิดเลยเนาะเฮ้ย เออ
โอ้ย แม่ค้าก็บ่ได้แนมทางหลัง
มันค่ะ พี่น้อง ตะวันบ่อยู่เจ้าวันนี้ นางลา นางลาหนึ่งวัน กินข้าว มื้ออื่นพากันว่าสิไปติดจักจั่นพี่น้อง แล้วก็รอติดตาม เพิ่นว่าสิไปตอนเช้า เบิ่งว่าตอนเช้ามันสิเช้าส่ำใดพี่น้องเอ้ย เนาะ ตอนเช้าของกระเทยมันสิเที่ยงคือเก่าพุ้นล่ะพี่น้อง เมื่อยนำเพลงเลยพี่น้อง เอาง่ายๆ พักชมโฆษณาจักเล็กหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ จ้า มาจ้าพี่น้อง ต่อจ้า มาเฮ้ยกินเฮ้ย จังแบ่งกันคนละครึ่งตัว <laughs> ออกกันคนละครึ่งตัววะ
ไม่ค่ะ บ่หารสอง
<laughs> หารสองแต่ว่าเฮ้ย น้ำพุน้อง จ้า เพิ่นว่าตัวบ่ฮ้อนเนาะเฮ้ย เพิ่นว่าเคยนะ
โอ้ย บ่ไหวแหมไผ เขียนรายการค่ะนะ ไปซื้อของจ้า
จ้า
แจ่วเป็นอะไร
จางๆอยู่
จางบ่
จ้า
ขาตี
คนจ้ะพี่น้อง คนไก่เยอะๆจ้ะ
ปลาหมึกเยอะๆจาง
มันอาหารปลาหมึกปลาหมึกปู ปลาพอบ่มี
มันปิด
บ้านนี้ยังแปลกอยู่เลยเนาะบดแนวหนึ่งกับแนวสองเนาะ คือ รถแกดินมาอีกแล้ว กินกับขี้ดินตะกี้พอมาอะไร แต่บุกกินผ่าน
เออมันบอกมานามันมาทุกวันมันมาตลอด
กินกับขี้ดินนี่แหละพี่น้องเอ้ย
หนีเนาะ
ตาเบิ่งรถพี่น้องรถมาทางหลังนี่สิไงกุ้มกอง
เดี๋ยวนี้มันมารถใหม่มาอีกเลย
บอก
รถสีเขียวๆรถสองต่อ
น้ำตกขั้นนี้ตะวัน บอก น้ำตก
แม่นบ่แม่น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 อันยาวๆนี่คันนี้บ่ต่อ
มันเป็นเสียงยนต์
ตอนลงนะ ขี่โลกไล่เลยพี่น้องเอ้ยแดงครบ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 
หากระตื่นแล้วค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย สิฮอดยามนาอีกแล้วจ้าปีนี้คือสิบ่ได้กินเห็ดเด้อพี่น้องบอกไว้ก่อน เพราะว่าเขาเจ้าจูดป่าอื้อคือถึกดึงน้องอยู่ บ่มีบ่อนใดบ่จูด อึดเวีย หาจูดป่าเล็ด
ได้แล้ว
ป่าหาเห็ดปีนี้นี่ เขาจูดเบิด บ่ได้หยังจ้าพี่น้องเอ้ยจะได้ไปหาพังไทยเลยแหละ
แล้วกบเขียดก็ซื้อไปนะฟัง อันนี้นี่คืออยากจำคนนะ
ดับไปแล้วทั้งนี้นั่น กำลังเปิดเพลงอยู่พี่น้อง ไปพี่น้อง บ่มีหยังมากมายจ้า ขึ้นมาเล่นนำเพื่อนสาวเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องจ้า เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ ติดตามคลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า